อุปกรณ์ป้องกันทางไฟฟ้า ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน เนื่องจากโหลดเกิน และการลัดวงจร เมื่อมีการโหลดเกินจะทำให้เกิดความร้อน ซึ่งจะไปหลอมละลายฟิวส์จนขาด และตัดวงจรการไหลของไฟฟ้า ฟิวส์แรงดันต่ำจะใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับที่มีแรงดันต่ำกว่า หกร้อย โวลต์ ได้แก่ ฟิวส์ตะกั่วทำจากส่วนผสมของตะกั่วกับดีบุก ซึ่งมีจุดหลอมละลายต่ำ มักจะใช้กับคัตเอาท์ ฟิวส์ตะกั่วจะมีหลายขนาดตามเบอร์ ซึ่งจะมีอัตราการทนกระแสต่างกัน ฟิวส์ก้ามปู มีลักษณะแบนเรียบ หัวท้ายทำด้วยแผ่นทองแดงสำหรับขันสกรู ใช้ติดตั้งร่วมกับคัตเอาท์ โดยดูพิกัดกระแสได้ที่แผ่นทองแดง ปลั๊กฟิวส์หรือเรียกอีกอย่างว่าฟิวส์หลอด เนื่องจากฟิวส์บรรจุไว้ในหลอดกระเบื้องที่มีทรายบรรจุไว้รอบๆ เพื่อระบายความร้อน คาร์ทริดจ์ฟิวส์หรือที่เรียกว่าฟิวส์กระบอก ใช้ติดตั้งใน safety switch มีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง แบบปลอก มีขนาดเล็ก ทนกระแสได้ตั้งแต่ สิบ แอมป์ถึง หกสิบ แอมป์ สอง แบบใบมีด มีขนาดใหญ่ ทนกระแสได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ แอมป์ขึ้นไป สามารถเปลี่ยนไส้ฟิวส์ได้ เซอร์กิตเบรกเกอร์ เซอร์กิตเบรกเกอร์จะทำงานเกี่ยวกับการป้องกันเมื่อกระแสไฟฟ้าเกิน หนึ่ง Mold Case Circuit Breaker มีหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยมือ และเป็นตัวเปิดวงจรอัตโนมัติเมื่อมีกระแสเกิน เอ็ม ซี ซี บี ที่ขายอยู่ทั่วไปมีสองชนิดได้แก่ หนึ่ง Thermal Magnetic เอ็ม ซี ซี บี มีโครงสร้างการทำงานสองส่วนได้แก่ Thermal Unit ทำหน้าที่ปลดวงจรเมื่อมีโหลดเกิน ความร้อนจะทำให้แผ่นไบเมทัลโค้งงอไปปลดวงจรออก และ Magnetic Unit ทำหน้าที่ปลดวงจรเมื่อมีการลัดวงจร หรือมีกระแสสูง แปดถึงสิบ เท่าไหลผ่าน ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไปดึงปลดวงจรออก สอง Electronic Trip เอ็ม ซี ซี บี เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีไมโครโปรเซสเซอร์ ทำหน้าที่วิเคราะห์ค่ากระแสไหลผ่าน เมื่อมีค่าสูงกว่ากำหนด จะไปดึงปลดวงจร โดยสามารถปรับตั้งค่ากระแส และเวลาปลดวงจรได้ Air Circuit Breaker หรือ เอ ซี บี เหมาะสำหรับระบบที่แรงดันไฟฟ้าน้อยกว่า หนึ่งพัน โวลต์ โครงสร้างทำด้วยเหล็กมีน้ำหนักมาก ใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการสั่งปลดวงจร Miniature Circuit Breaker มีขนาดเล็ก ใช้ติดตั้งเป็นอุปกรณ์ป้องกันในแผงวงจรย่อย นิยมใช้ป้องกันวงจรแสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ และเครื่องทำน้ำร้อน การเลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์ให้เหมาะสมกับโหลดนั้น จะต้องพิจารณาที่สภาวะการกินกระแสไฟ ขณะใช้งานจริงของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆ ซึ่งอัตราการกินกระแสไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวไม่เท่ากัน เช่น ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวใดใช้กระแสไฟฟ้าน้อย เราก็เลือกขนาดพิกัด การตัดกระแสไฟฟ้าที่เล็ก ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวใดใช้กระแสไฟฟ้ามาก เราก็เลือกขนาดพิกัดการตัดกระแสไฟฟ้าที่สูงขึ้น โดยพิจารณารวมกับพิกัดการทนกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในอุปกรณ์นั้นๆด้วย โดยมีหัวใจสำคัญของอุปกรณ์ป้องกันที่ว่า ขณะที่อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานในสภาวะปกติ อุปกรณ์ป้องกันจะไม่ตัดวงจร ในสภาวะกระแสเกินหรือลัดวงจร อุปกรณ์ป้องกันจะต้องตัดวงจรทันที อุปกรณ์ป้องกันจะต้องตัดวงจรก่อนที่สายจะไหม้ ขั้นตอนการหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์มีดังนี้ ต้องทราบค่ากระแสไฟฟ้าที่อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้จริง ถ้าไม่ทราบ สามารถคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าได้จาก I เท่ากับ P หารด้วย V ตัวอย่างที่หนึ่ง เครื่องปรับอากาศใช้กำลังไฟฟ้า สองพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อย โวลต์ คิดค่ากระแสไฟฟ้าเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้งานติดต่อกันเกิน สาม ชั่วโมง จึงต้องคำนวณเพื่อสำหรับอัตราการทนกระแสไฟฟ้าด้วย ไอ ซี บี เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์สี่ห้า คูณ หนึ่งจุดสองห้า เท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์ห้าหก แอมป์ เพราะฉะนั้นเลือกขนาด ซี บี เท่ากับ สิบหก แอมป์ ตัวอย่างการคำนวณบ้านหลังหนึ่งมีโหลดไฟฟ้าดังนี้ ดวงโคมหลอดฟลูออเรสเซนต์ หนึ่งคูณสามสิบหก วัตต์ สิบ ชุด เต้ารับใช้งานทั่วไป แปด ชุด เครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่ง ชุด เครื่องปรับอากาศ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่ง ตัว เครื่องปรับอากาศ ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู สามพัน วัตต์ หนึ่ง ตัว ในการคำนวณหาโหลดของอุปกรณ์ทั้งหมด และหาขนาดอุปกรณ์ป้องกันให้กับอุปกรณ์แต่ละตัว โหลด หลอดฟลูออเรสเซนต์เท่ากับ สามสิบหกคูณสิบ เท่ากับ สามพันหกร้อย วัตต์ โหลด หลอดฟลูออเรสเซนต์กันกระแส เท่ากับ สามร้อยหกสิบ หรือ สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดหกสามหก แอมป์ หาขนาด ซี บี ของหลอดฟลูออเรสเซนต์ ไอ ซี บี เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ I load เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ หนึ่งจุดหกสามหก เท่ากับ สองจุดศูนย์สี่ห้า เพราะฉะนั้น เลือกขนาด ซี บี ของวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์เท่ากับ สิบ แอมป์ โหลดเต้ารับใช้งาน หนึ่ง ชุด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์แอมป์ รวมโหลดเต้าใช้งาน หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ แปด เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โวลต์แอมป์ โหลดเต้ารับใช้งาน กันกระแส เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หารด้วย สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ หกจุดห้าสี่ห้า หาขนาด ซี บี ของเต้ารับ ไอ ซี บี เต้ารับเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ หกจุดห้าสี่ห้า เท่ากับ แปดจุดหนึ่งแปด แอมป์ เพราะฉะนั้น เลือกขนาด ซี บี ของวงจรเต้ารับทั่วไป เท่ากับ สิบ แอมป์ โหลดเครื่องทำน้ำอุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ กินกระแส เท่ากับ สามพันห้าร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ แอมป์ ขนาด ซี บี เครื่องทำน้ำอุ่น เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ เท่ากับ สิบเก้าจุดแปดเจ็ดห้า แอมป์ เพราะฉะนั้น เลือกขนาด ซี บี ของเครื่องทำน้ำอุ่น เท่ากับ ยี่สิบ แอมป์ โหลดแอร์ หนึ่งพันสองร้อย บี ที ยู กินกระแส เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ หกจุดแปดหนึ่งแปด แอมป์ ขนาด ซี บี แอร์ หนึ่งพันสองร้อย บี ที ยู หนึ่งจุดสองห้า คูณ หกจุดแปดหนึ่งแปด เท่ากับ แปดจุดห้าสองสอง แอมป์ เพราะฉะนั้น เลือกขนาด ซี บี ของแอร์ หนึ่งพันสองร้อย บี ที ยู เท่ากับ สิบ แอมป์ โหลดแอร์ สองพันสี่ร้อย บี ที ยู กินกระแส เท่ากับ สามพัน หารด้วย สองร้อย เท่ากับ สิบสามจุดหกสาม แอมป์ ขนาด ซี บี โหลดแอร์ สองพันสี่ร้อย บี ที ยู เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบสามจุดหกสาม เท่ากับ สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม แอมป์ เพราะฉะนั้น เลือกขนาด ซี บี ของแอร์ สองพันสี่ร้อย บี ที ยู เท่ากับ ยี่สิบ แอมป์ คำนวณหา ซี บี Main จะต้องทำการรวมโหลดทั้งหมดก่อน โหลดไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหมด เท่ากับ โหลดฟลูออเรสเซนต์บวก โหลดเต้ารับทั่วไป บวก โหลดเครื่องทำน้ำอุ่น บวก โหลดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู บวก แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เท่ากับ สามร้อยหกสิบ บวก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวก สามพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อย บวก สามพัน เท่ากับ เก้าพันแปดร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้น กระแสไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านทั้งหมด เท่ากับ เก้าพันแปดร้อย หารด้วย สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้าสี่ แอมป์ ขนาด ซี บี Main เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สี่สิบสี่จุดห้าสี่ เท่ากับ ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ดห้า แอมป์ เพราะฉะนั้น ขนาดของ ซี บี Main เท่ากับ หกสิบ แอมป์ หมายเหตุ การเลือกขนาด ซี บี ให้เลือกขนาด ซี บี ที่มีผลิตขายในท้องตลาด ถ้าปริมาณกระแสที่คำนวณได้ มีค่าไม่ตรงกับที่ท้องตลาดมี ให้เลือกขนาด ซี บี ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น Safety Switch ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเกินในวงจร และสามารถใช้เปิดปิดวงจร Safety Switch มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ตู้สวิตช์ทำมาจากโลหะแข็งแรง ทนต่อแรงระเบิดของฟิวส์ได้ สอง ฝาตู้ สาม ฐานยึดฟิวส์ต้องยึดติดกับตู้ให้แน่น เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลสะดวก และทนต่อแรงดึงในการถอดและใส่ฟิวส์ สี่ ฟิวส์ใช้คาร์ทริดจ์ฟิวส์ ห้า คันโยกสวิตช์เป็นตัวเปิดปิดวงจรไฟฟ้า หก ขั้วต่อสาย ต่อสายเมนที่มาจากระบบจ่ายไฟของการไฟฟ้า และเป็นขั้วต่อไปยัง load center เจ็ด ขั้วต่อสายดินใช้เป็นขั้วต่อสายดินของวงจร Load center ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมการควบคุมโหลดให้ตัดและต่อวงจรของแต่ละวงจรย่อย สวิตช์ทิชิโน ใช้ในการควบคุมวงจรเฉพาะชุด เช่น ปั๊มน้ำ มอเตอร์ ตู้เย็น เป็นต้น อาศัยการทำงานแผ่นโลหะ ที่เรียกว่า shunt coil trip เพื่อปรับอัตราการกระแส อุปกรณ์ป้องกันการลัดวงจรลงดิน อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด เรียกว่า Earth Leakage Circuit Breaker หรือ อี แอล ซี บี และ Ground Fault Circuit Interrupter หรือ จี เอฟ ซี ไอ หลักการทำงานอาศัยการเปรียบเทียบกระแสเพื่อสั่งปลดกระแสเมื่อมีการไหลของกระแสลงดิน ทำให้กระแสไฟฟ้าในสายลายมากกว่าสายนิวทรัล เส้นแรงแม่เหล็กเหนี่ยวนำจากสายไฟฟ้าสองเส้นหักล้างกันไม่หมด จึงเกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขดลวดเพื่อสั่งเปิดวงจรหน้าสัมผัส